โอ้โห สวัสดีนะครับผม ก็มีหลายท่านนะครับที่ผมลงคลิปไปนะครับหนก่อน ก็ตอนนี้ทำขายแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ ลงตัวแล้วนะครับ เป็นที่ลงตัวหลังจากที่ทดลอง มาหลายครั้งแล้วนะครับ6 ใบครับ ผานที่ผมลงคลิปไป กว้าง2 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย จะลองแปลงนี้นะครับหญ้าเยอะๆนี่แหละ พี่จะไถเองใช่ไหม <laughs> โอ้ถ้าพี่ไถนี่เข้าแหลกร้านหมดอะ <laughs> ไปเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันครับ ราคานะครับ อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะ ราคา ผมบอกราคาก่อนเลยนะครับ ราคาเนี่ย 16,000นะครับ แต่ว่าถ้าทำขายมันจะเรียบร้อยกว่านี้ อันนี้ก็คือตัวทดลองยังไม่ได้พ่นสีนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มล้อสองข้างนี่นะครับ ล้อเนี่ยเอาไว้เวลาเดินทาง ก็ข้างละ1,000นะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ 16,000ยังไม่รวมส่งนะครับทุกคน เพราะว่า มันต้องมีคิดค่าส่งตามระยะทางของโรงงานเขานะครับ ก็อันนี้นะครับ สมมติว่า จะเอาเข้าลึกแล้วก็ปรับที่ถาดนะครับ ถ้าว่าจะเอาตื้นแล้วก็ปรับถาดลง ถ้าจะเอาเข้าลึกแล้วก็ปรับถาดขึ้นนะครับ มันปรับได้นะครับ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับผม เอาละครับทุกคนก็ลองกันนาลกๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับเกียร์หนึ่งครับ อันนี้มันค่อนข้างจะรกนะเพราะว่าเขาทิ้งนาไว้นาน นะครับ หญ้ามันรกหน่อยแต่น้ำก็ไม่มีด้วย เรื่องของเรื่อง ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทุกคน เพราะว่าน้ำมันไม่มีและหญ้ามันรกนะครับ ถ้าเป็นแบบว่านาที่มีน้ำดีๆ หรือว่าอะไรเนี่ย ผมว่า ไปดีแน่นอนนะครับ ดูครับทุกคน อันนี้หญ้าหนาๆนะครับ พูดถึงเนี่ยถ้าเราวนไปลงหนแรกแล้วก็เราลองอีกหนหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะจมเลยแหละ อันนี้น้ำมันไม่มีด้วยแล้วหญ้ามันรกด้วยนะครับ ก็คือลองแบบที่มีหญ้ารกๆให้ดูเลยนะครับทุกคน หลังจากที่ลองป่ารกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนาแบบเตียนๆกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็เตียนนะครับ มาดูกัน นี่ครับทุกคน สับสองครับ เอา จวดเลย โอ้102 เมตรนะครับไปกลับ8 เมตร ข้างคณาครับทุกคน ไปดูข้างคณากันหน่อย แจ๋วไปดิ อันนี้เกียร์2นะครับ โอ้โห รู้เรื่อง แจ๋วครับ ก็ไม่ใช่ว่าดินแข็งเป๊กแล้วก็อันนี้ไปไถนะครับมันก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับผม ก็อยู่ที่สภาพพื้นนาด้วยนะครับ ถ้าดินไม่แข็งเกินไปเนี่ยไม่แข็งจัดเกินไปนะครับยังไงก็สบายแน่นอน แต่ขนาดนาวิ่งใหญ่ๆนะครับ ไป2-3 รอบก็หมดวิ่งเลย แจ๋วเลยครับผม ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับผม ฟึบ